โอเค วันนี้เราจะมาทายคำถามกัน ว่าจะเป็นยังไงนะมาคำถามก็มีอยู่สามข้อนะ ก็คือมีคลิปใน ที่ผมไม่ทายคำถามไปนะนะยังไม่มีใครตอบนะ ก็รอกันก่อนนะ โอเคแล้วมาตอบคำถามเดี๋ยวนี้กันก่อนนะไป โอเค คำถามที่หนึ่งก็คือ ต้นนั้น นั้นต้นปาล์มนั้นน่ะอันไหนกำลังจะหล่นก่อน ให้ดูนะ เดี๋ยว ออกมาแป๊บหนึ่งออกมาแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปนะเนี่ยดูชัดๆนะว่าอันไหนจะหล่นก่อนโอเคคำถามที่หนึ่งนะ ต่อไปคำถามที่สองนะเป็นจากคลิปที่แล้วเลยนะไปดูกันได้นะคำถามที่สองก็คือ กรง ฟอสซิลของตัวไหน ใหญ่กว่าและยาวกว่า อ่านนั่นนี้ เอ้ยกรงฟอสซิลของตัวไหน ยาวกว่านะแล้วก็กรง แล้วก็ฟอสซิลไหน ใหญ่กว่ายาวกว่า ให้ตอบนะ ส่วนคำถามที่สามนั่นก็คือ การติดเชื้อโควิดเนี่ย เนี่ยตอนนี้ นี้เอ่อ ที่ไหนติด อันตรายที่สุดนะ การติดเชื้อที่อันตรายที่สุดในประเทศไทยนะ โอเค แค่นี้นะคำถามก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะ ก็ ปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้เลยแล้วกันนะ โอเค